ไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอิน ในหัวใจ อยากบอกตัวเอง ลืมเขาสักทีแล้วมีไหม
ปั่นได้ร้องเพลงเป็น ครั้งนี้พลังม้าดีดออนทัวร์เรามากันที่จังหวัดนครพนม เพื่อมาปั่นสนามเสือภูเขาในตำนานอย่างสนามภูกระแตครับและไปปั่นชิวๆกันที่ริมโขงกับอากาศดีๆที่นี่เนี่ยถ้าไม่ตั้งใจมาจริงๆเนี่ยมาไม่ถึงนะฮะเพราะว่าเป็นจังหวัดที่ไกลที่สุดในภาคอีสานเลยด้วยความที่มันไกลที่สุดนี่แหละมันก็เลยมีเสน่ห์บางอย่างที่จังหวัดอื่นไม่มีเอาเป็นว่าไม่พูดพร่ำทำเพลงนะครับไปกับ vlog พลังม้าดีดตอนนี้เลยนครพนมลมเย็น
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ม้าดีดออนทัวร์นะฮะเมื่อวานเปิดรายการแล้วแต่มันดูจริงจังไปนิดนึงก็เลยมาถ่ายใหม่ตอนนี้เราอยู่กันที่ไหนครับพี่ชัย
จังหวัดนครพนมครับผม
เรามาที่นี่กันทำไม
เรามาที่นี่เพื่อมาขี่จักรยานออกทริปกันดูปั่นเที่ยวชมเมืองแล้วก็ขี่สนามคอร์สภูกระแตครับผม
สิ่งที่สำคัญก็คือนครพนมมีสนามคอร์สเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยครับสนามคอร์ส
สนามก็เป็นสนามเป็นภูเขาไม่สูงมากแต่ว่ามีไต่ขึ้นลงตลอดเวลามีครบทุกรสชาติขี่สนุกมันมือใหม่มือเก่ามือเก่าแข่งได้เลยสนุกมากผมชอบมาก
แสนมาทางสนามเป็นยังไงบ้างคอนเซปต์ของสนามแห่งนี้มันคืออะไร
คอนเซปต์ของสนามแห่งนี้เดิมทีเขามีสนามกันอยู่แล้วแต่ว่าผมมาเพิ่มเติมให้ทางมันขี่สนุกมากขึ้นแล้วก็มีครบทุกรสชาติมากขึ้นอะไรประมาณนี้
รอบหนึ่งกี่กิโล
รอบหนึ่งก็4 กิโลครึ่งครับผม
โอ้4 กิโลโอเคเดี๋ยวตัดภาพไปตอนที่เดี๋ยวพาขี่กันดีกว่าว่าสนามครอสที่ภูกระแตนครพนมจะเป็นยังไงแล้วก็การท่องเที่ยวในทริปแห่งนี้จะเป็นยังไงไปดูครับ โอเค เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยไป ช่วงแรกเนี่ยก็จะไหลๆนะฮะ แต่ด้วยพื้นของสนามเนี่ยจะเป็นพื้น ดินทรายอาจจะมีลื่นมากเล็กน้อย แหมโดดยังไงจิงโจ้เลยเว้ย เทคนิคเวลาเรา ปั่น cross country เนี่ยเราต้องมองไกลไปข้างหน้าเนี่ยประมาณหนึ่งเลยเพื่อให้เรา เห็นทางว่า เราควรที่จะขี่ยังไง ไปลายไหน เพราะไม่แน่ครับเราอาจจะมีพวก สัตว์ที่เขา อยู่กลางทาง อย่างเช่นพวก งูหรือว่าแมว อันนี้ก็จะเป็นดอกหินเล็กๆโอ้ นครพนมเป็นเมืองที่ อากาศน่าจะดี ที่สุดในประเทศไทย เพราะว่าอยู่ ตะวันออกเฉียงเหนือมากที่สุด ที่แรกนะฮะผมก็ มาจากโคราชก็อากาศไม่ค่อยได้เย็นเท่าไหร่ พอมาถึงนครพนมขณะสายๆก็ อากาศเย็น สนามที่นี่ ดีอย่างหนึ่งก็คือมันเป็นร่ม แท็กสะอาดครับเพราะว่าเพิ่งทำขี่ค่อนข้างที่จะไหลๆชิวๆขี่ cross country ความต่อเนื่องเป็นสิ่งที่สำคัญ มากๆเพราะว่า เวลาเรา ไปขี่ ที่มันถ้าเราขี่มีความต่อเนื่องสูงเนี่ยมันจะใช้แรงน้อย ถ้าขี่เหมือนขี่ไปเร็วแต่เบรกเยอะเนี่ยก็ ใช้แรงเยอะหน่อย แล้วก็กล้ามเนื้อที่สำคัญก็คือ กล้ามเนื้อหลังนะ เพราะว่าถ้าไม่ได้เล่นหลังหรือว่าไม่ได้เข้า track บ่อยๆ กลับไปขี่นี่รับรองว่าปวดหลังแน่นอนช่วง2 track แรกไปแล้วก็จะเข้า เป็น track ที่3นะครับ ขี่ cross country เบรกหน้าเบรกหลังก็ สลับกันใช้เรื่อยๆ เพราะว่าถ้าล้อล็อกเนี่ยมันก็จะ โอ้อะไรเนี่ยโอ้โห drop สวยมากเมื่อกี้ ผ่านมากี่นาทีแล้ว6 นาที ตรงนี้ก็จะเป็นจุดขอนไม้นะครับ แบงเล็กๆ ถ้าใครมาซ้อมเยอะๆเนี่ย น่าจะขี่ชิลขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่า รอบแรกก็รู้สึกว่ามัน ไม่ค่อยต่อเนื่องพอมาขี่รอบสองก็รู้สึก ชิลขึ้นเยอะเลย โอ้ สวย หลุดจาก track 3มาแล้ว เข้าป่า4โอ้ อันนี้บ่ายกว่าแล้วนะยังรู้สึก ไม่ร้อนครับ
ลากไม้ขั้นบันได
เมื่อกี้เป็นลากบันไดนะฮะ ก็ถือว่ากว้างแล้วนะทาง ขี่ สบาย โอ้สวย ตั้งหลังมาไม่มีเสียงพากแล้วนะครับ เพราะว่า หมกแรง ก็เวลาขี่ผมก็ พยายามขี่ให้มัน มีความตรงที่สุดแล้วก็ ถ้ามีลายเลี่ยงที่จะ ไม่ชนตอไม้ได้ก็จะไปครับแบบนี้ ก็ไม่ค่อยจะไปตรงๆหรือว่าตรงๆทางเท่าไหร่ถ้าไปตรงทางมันจะเป็นอย่างนี้ปุ๊บ เหนื่อย โลเดียวก็เหนื่อยนะครับแบบนั้น เราต้องขี่ ให้ล้อหน้าของเรา smooth แล้วก็ต่อเนื่อง ตอนนี้ก็ยากนิดนึง ต้องปลดเกียร์รอแล้วก็ยันตัวขึ้นไป ใช้จังหวะครับ ใช้จังหวะค่อนข้างสูง
มาถึงนะครับเนินโลกูด
แล้วก็เนินโนอูด คืออะไรไม่รู้อ๋อโนอูดจริงๆด้วย เนี่ยเมื่อกี้ใช้เบรกแบบลากล้อเพราะว่า อยากจะเปลี่ยนทิศทางของรถ ก็ใช้เบรกได้ ไม่มีผิดไม่มีถูกครับ แค่ประยุกต์ใช้ตามสถานการณ์ เฮ้ย ลัดลาย เย้ หนึ่งรอบ แล้วก็
ลืมป๋องไปเลยครับไม่รู้อยู่ไหน
ปั่นขึ้นไปข้างบน ประมาณ200 เมตรได้แล้วก็เลี้ยวขวา แล้วก็จะเป็นจบหนึ่งรูทของเรา
จบที่บ้านป้าต้อ
ประมาณนี้ครับผม ก็รอบหนึ่งก็ประมาณ18 นาทีเนาะเมื่อกี้ไปปั่นทำคอนเทนต์ระหว่างรถฟูลซัสกับรถ hardtail มาแล้วว่าเป็นไงก็ติดตามได้ในช่อง TikTok นะเดี๋ยวเราจะไปกันที่ในเมืองกันเดี๋ยวไปหาสาวๆดูใช่ไหมพี่แสน <laughs> ล้อเล่นโอเคเดี๋ยวเราจะไปปั่นในเมืองกันว่าในเมืองจะชิลขนาดไหนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปเลาะริมโขงมองไปฝั่งสปป.ลาวน่าจะชิลน่าดูครับแล้วก็วันนี้อากาศที่ นครพนมค่อนข้างที่จะดีมากครับ เรามาถึงกันแล้วริมโขงลมแรงมากแสน interview แถวๆนี้หน่อยว่าเป็นยังไงแล้วก็ บรรยากาศภาพรวมเป็นยังไงบ้าง
ตรงนี้ก็เป็นบรรยากาศริมโขงนะครับ แล้วก็มีถนนเขาเรียกว่า bike lane ยาวไปจนถึงสะพานข้ามฝั่งลาวเลย แล้วฝั่งนู้นก็ยาวไปอีกไกลแสนไกล เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปทัวร์เลาะริมโขงว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง
เฮ้ยไอ้ตรงนั้นมันเป็นหาดทรายอะไร
หาดทรายทองเดี๋ยวเราจะไปขี่ตะลุย มันขี่ยากมาก เดี๋ยวลองดูว่าเราจะสามารถขี่ทะลุไปจนถึงน้ำนู้นได้หรือเปล่า
ก็ปั่นไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะตามถ่าย เฮ้ย พี่ชายผมโชว์เกี่ยวแล้ว แต่ผมจะลองยกล้อบ้าง ก็สั้นๆอันตราย โอเคหลังจากปั่นมาประมาณ100 เมตรก็ได้ค้นพบคำตอบอะไรบางอย่างว่าเมืองนครพนมนี่เป็นเมืองที่ชิลจริงๆครับมันเป็นเมืองที่ ไม่ใช่ทางผ่านเป็นสุดปลายประเทศ แล้วก็ เป็นเมืองที่ ลมจะดีที่สุดในประเทศไทยเพราะทิศทางเนี่ยมันรับลมจากฝั่งลาวเข้ามาเต็มๆมันก็เลยทำให้คนที่เนี่ยค่อนข้างที่จะชิล มี space ที่ค่อนข้างที่จะดีครับคือริมน้ำโขงลมเย็น feel ดีแล้วก็ เขามาถ่ายหนังเรื่องเธอกับฉันกับฉันที่นี่ผมว่านี่คือสุดยอด location ในการถ่ายหนังนะครับ นครพนม feeling ดีจริงๆดีสุดๆเป็นไงพี่ชายวันนี้
อากาศดีเด้มื้อนี้เพราะว่าก่อนหน้านี้มันเป็น PM 2.5 หลายโพสแต่ว่ามื้อนี้อากาศดีผู้สาวงามงามโอ้ยน่าหักขนาด น้ำสั่งเนี่ยเนาะ
เจอกันพรุ่งนี้ครับ
มันมาจากไหนมาจากไหน
Good morning ยามเช้าที่นครพนมกับอากาศที่ดีมากเลยครับตื่นนอนมาวันนี้ตื่นสายนิดนึงที่แรกว่าจะมาตื่นเช้าหน่อยแต่ก็นาฬิกาไม่ปลุกก็เลยตื่นสาย อากาศดีครับเดี๋ยวเราจะไปถ่ายคอนเทนต์กันตรงทางลาดลงจะลองไปยกล้อลงก็ ไปติดตามได้ใน TikTok นะฮะ
เป็นไข่กระทะแล้วก็มีเนื้อมาด้วยมีตอนมาด้วยนี่
ร้อนนะครับ
กระทะร้อน
ร้านไหนครับพี่หมู
ชื่อร้านอะไรประจำร้าน
แล้วน้ำสลัดเขาใช้ได้เลยอร่อยเลยเนี่ยอันนี้มีน้ำอยู่ข้างบนใสๆอร่อยมากเปรี้ยว
ตอนเช้าสั่งมาเป็นชุดไข่แล้วก็เนื้อมา อร่อยครับ ร้อน
ไข่กระทะบวกหมูย่าง
ภาษาพวกผมในกลุ่ม
เมื่อกี้ก็ไปฝึกเทคนิคกันมาเล็กน้อยแต่ผมไม่ได้ฝึกให้พี่ชายไปฝึกมา เป็นไงบ้าง
สนุกดีครับมีของเล่นอะไรเยอะแยะมากมายเลยแล้วแต่เราจะมีความคิดที่อยากจะเล่นอะไรเรา
ใช่
คิดแล้วก็กล้าทำเดี๋ยวมันก็ทำได้เองลองจากเล็กๆก่อน
เดี๋ยวตัดภาพให้ดูนี่ ก็ฝึกซ้อมกันประมาณนี้นะฮะก็นครพนมเป็นเมืองที่มี landscape สวยแล้วก็มีลูกเล่นอะไรเยอะแยะที่ถ้าใครมาปั่นจักรยานแล้วชอบสายวิบากเนี่ย รับรองได้ว่าสนุกแน่นอนครับแต่ปกติเนี่ยทางปั่นข้างบนเนี่ยก็ดีมากเพราะมันยาวเป็น10 โลเลยใช่ไหมใช่แถมยังมีทะเลทรายด้วยก็เป็นอีกเมืองหนึ่งครับที่สวยแล้วก็มี landscape ที่ดีเดี๋ยวเราไปปั่นสนามกันต่อดีกว่า ปั่นจักรยานได้ร้องเพลงเป็น
ได้เดี๋ยวปั่นไปลองไปลองดูว่าจะเพี้ยนหรือจะเพาะนะ
ไป
พร้อม
เอารักไม่ยอมเปลี่ยนแปลงก่อน
ไปเลย รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้ยขี่ไว้ก็ได้ ฟ้ายังมีฝน ฝนยังมีวันแรง สลากยังมีกินแบ่ง แต่หากจะแบ่งใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมีหมด รถยังมีวันล้าง แต่หากจะให้ล้างใจ หมดจนลืมเธอไปไม่มีทางเธอนึกถึงเหตุการณ์ตอนที่ มันยังอิน ในหัวใจ อยากบอกตัวเอง ลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมัน ไม่ตามใจ วนเวียนไป รักเธอ จะเปลี่ยนตัวเองใหม่ เป็นคนละคน จะเปลี่ยนยังไง ทำไม รัก ยังอยู่เหมือนเดิม รักไม่ยอมเปลี่ยนแปลง โอ้สียังมีเปลี่ยน เขียนยังมีวันลง ละครยังมีวันจบ แต่หากจะจบใจนี้ไม่มีทาง น้ำมันยังมีเปลี่ยนหมด คิดยังมีหยุดคิด แต่หากจะให้คิดผิด ผิดไม่ให้คิดถึงไม่มีทาง
เฝ้านึกถึงเหตุการณ์ตอนที่รักกัน มันยังอิน ในหัวใจ อยากบอกตัวเอง ลืมเขาสักทีแล้วมีไหม แต่ทำไมใจมันไม่ตามใจ วนเวียนไปแต่รักเธอ เปลี่ยนตัวเองใหม่เป็นคนละคน เปลี่ยนยังไงทำไมรักจัง อยู่เหมือนเดิมขอบคุณครับ แสนนากา
ฮ่อเพลงเดียวมันจะพออะไรล่ะ ขออีกเพลงหนึ่งแล้วกัน คิดถึงเธอแสนนากา
ใจคนไม่แน่นอน มันยอกย้อนเหลือเกินนะใจ ใจอันไม่เท่าไร จะมีทางไหนก็มีแต่เรื่องราวแต่ใจฉัน สับสน วกวนเพราะคิดถึงเธอ มันพร่ำเพ้อ ถึงเธอ ทุกค่ำเช้า เคยลองหักห้ามใจ แต่ทนไม่ไหวทำไมไม่รู้ทั้งวัน ใจคนไม่เหมือนกัน เธอคิดถึงฉันบ้างไหมเราคนดี จากกันไป แสนไกล มันก็นานหลายปี ไม่ลืมเธอ สักทีไม่รู้ทำไม เพราะรักเธอเหลือเกิน เกินใจคนทนได้ อาจเป็นเพราะรัก หมดทั้งใจ ก็เลยไม่เคยลืมเธอ เธอปล่อยให้ฉัน ละเมอ ถึงเธอข้าง เดียว คิดถึงเธอ บ๊ายบาย
นครพนมลมเย็นก็ประมาณนี้แหละครับ นี่ก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่ชิลจริงๆ ส่วนสนามภูกระแตก็สนุกครับ ใครอยากจะมาปั่นเนี่ย search ใน Google ว่าร้านกาแฟ Jungle Space หรือว่าสวนบัวผันขยันซอยก็ได้ครับ ใครที่ผ่านไปผ่านมาแถวนครพนมก็อย่าลืมติดจักรยานมาปั่นด้วยครับ รับรองได้ว่าจะไม่ผิดหวังแน่นอน ยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือว่ากดกระดิ่งกดอะไรก็กดให้หมดเลย แล้วเจอกันตอนต่อไป